สวัสดีค่ะ ดิฉันรินลิตาศรีโรจนพินโย Head of Marketing eBay Thailand ในวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์ส eBay NextGen สำหรับผู้ขายใหม่เริ่มต้นขาย eBay ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนด้วยกันในเรื่องของ Seller Hub และ eBay Keywords ที่ผู้ขายควรรู้ อันได้แก่เรื่องแรก Seller Hub คืออะไร บอกข้อมูลอะไรกับผู้ขายบ้าง และเรื่องที่ 2 ก็คือวิธีการสมัครใช้ Seller Hub ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่าย รวมถึงวันนี้ค่ะเรื่องที่ 3 ก็คือลิตาจะพาทัวร์ดูใน Seller Hub นะคะ ดูให้ละเอียดเลยค่ะว่าแต่ละเมนูคืออะไร keyword ต่างๆ คืออะไร เพื่อที่ท่านเวลาใช้งาน Seller Hub ลงขาย eBay แล้วเนี่ยจะได้บริหารร้านได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็วันนี้เราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยค่ะ
Seller Hub ซึ่งเป็นเครื่องมือในการดู สภาพบัญชีนะคะ แล้วก็ลักษณะข้อมูลการตลาดแล้วก็ร้านของเรานะคะ ว่าง่ายๆก็คือเป็น back end ของร้านของเราบน eBay นั่นเอง เรามารู้จักกันค่ะว่าใน Seller Hub เนี่ยมี keyword อะไรบ้างที่ผู้ขายควรจะรู้นะคะ ข้อแรกเลยค่ะ Seller Hub เป็นตัวสะท้อนข้อมูลธุรกิจและสภาพบัญชีของท่าน ก่อนที่เราจะไปดู หน้าจอจริงนะคะ อยากให้เข้าใจก่อนว่าใน Seller Hub เนี่ยข้อมูลจะแบ่งออกเป็นลักษณะใหญ่ๆ 3 แบบ คือมีเรื่องของ order นะคะ เรื่องเร่งด่วนที่ต้องจัดการ คือมี order มี message นะคะ แล้วก็มันจะรวมกันอยู่เรียกว่า task ค่ะ แล้วก็จะมีเรื่องของสภาพบัญชี ข้อมูลการตลาด traffic นะคะ ไม่ว่าจะเป็น sales seller level นะคะ traffic นะคะ monthly limit feedback แบบนี้ keyword ตรงนี้อยากให้เข้าใจภาพรวมไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะกันทีละตัว เรื่องที่ 3 ที่อยู่ใน Seller Hub เราเข้าไปดูได้ ก็คือเรื่องของประกาศแล้วก็ข้อมูลต่างๆ ที่เราควรรู้นะคะ เช่น Selling Announcement หรือ Promotional Offer Selling Announcement เนี่ยเป็นที่ที่บางครั้งเกิดเหตุหรือว่ามีนโยบายใหม่หรือมีข้อมูลอัปเดตอะไรนะคะ eBay จะส่งเข้ามาที่ Selling Announcement ตัวนี้นะคะ วิธีสมัครใช้ Seller Hub ครั้งแรกง่ายมากค่ะ ให้ล็อกอิน eBay ตามปกติ แล้วก็พิมพ์คำว่า eBay Seller Hub เข้าไปที่ URL bar นะคะ แล้วทีนี้ระบบเนี่ยก็จะพาท่านนะคะเข้าไปใช้งาน Seller Hub การใช้งาน Seller Hub เนี่ยคือฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ หลายๆคนที่ตอนแรกไม่เคยมี Seller Hub ในตอนที่เราขอ ภาพ Active Listing ก็อาจจะดูงงๆนิดนึง แต่ว่าถ้าท่านสมัคร Seller Hub แล้ว จริงๆแล้ว Active Listing เนี่ยก็จะเข้ามาดูได้ง่ายมาก และพอครั้งต่อๆไปนะคะ ที่เราจะเข้า Seller Hub เราก็สามารถกด My eBay แล้วก็ Selling แบบนี้ได้เลย ทีนี้เดี๋ยวลิตาจะพาไปดูของจริงค่ะ โอเค มาตรงนี้นะคะ ก็บัญชี eBay ของลิตาอีกแล้วนะ ที่คราวที่แล้วเราเข้ามากันจำได้ใช่ไหมคะ ว่าตรงนี้นะคะเป็นเรื่องของข้อมูลในการบัญชีนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะวิธีเข้า Seller Hub ให้มาที่มุมขวานะคะ อยู่ตรงใกล้ๆกระดิ่งนี้ ตรงคำว่า My eBay แล้วก็ Selling ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีเข้า Seller Hub พอเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้ลิตาพอดีซูมหน้าจอไว้ ถ้าเกิดว่าเราอยากดูภาพรวมกว้างๆ เราก็จะเห็นว่ามี overview นะคะ เมนูข้างบนก่อนเลยอ่ะเราไปซูมดูเมนูข้างบนก่อน มี overview มี order listing นะคะ marketing นะคะ performance payment แล้วก็ research นะคะ ทีนี้อันนี้เป็นเมนูด้านบน แต่ถ้าเราดูลักษณะภาพรวมเหมือน dashboard อันนี้ dashboard คือมีลักษณะเป็นเหมือนกระดานข้อมูลให้เราดูนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเรื่องของ message ที่ยังไม่ได้อ่านอยู่ 8 อัน ตอนนี้ awaiting shipment คือมีออเดอร์ที่ยังไม่ได้ส่งไหมหรือแต่ยังไม่มี เพราะว่าเพิ่งลงขายเนาะถ้าผู้ขายใหม่ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าผู้ขายที่ขายมานานแล้วเนี่ยไม่ควรเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ sales นะคะในยอดขายในช่วง 31 วันย้อนหลังนี่แต่ยังไม่มีเพราะเพิ่งลงไป 2 ชิ้นนะ Seller level ตอนนี้เป็น above standard ปกติผู้ขายใหม่จะเป็น above standard อยู่แล้ว แล้วก็ลิตาเป็นบัญชีที่มีมานานแล้ว ก็ปกติจะเป็น above standard นะคะ Research recommendation อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับว่าถ้าเราจะปรับปรุง listing เราควรจะทำอะไรบ้างนะคะ Task ก็คือสิ่งที่ถ้าสมมติว่าเรามีสินค้าที่ขายออกไปแล้ว ตรงนี้มันจะขึ้นนะคะว่าต้องทำอะไรบ้าง ตอนนี้ระบบเขียนว่า add recommended item specific เข้าไปดูนิดนึงก็ได้ค่ะ เข้าไปดู Recommended item specific คือประมาณว่าอ๋อแล้วก็บอกว่า two of your listing are missing zip code ใช่ไหมคะลองดูซิว่าจะให้เรา add zip code แล้วมันจะ apply กับเราไหม เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ zip code ที่เขาให้เรา add อะมักจะเป็น zip code ใน United States ใช่ไหมเนี่ยก็เลยต้องมาดูว่ามัน apply กับเราหรือเปล่า confirm zip code นะคะอ่ะ submit โอเค แค่นี้ค่ะ ก็ submit item location zip code จบเรียบร้อย จบปิ๊งนะอ่ะเพราะฉะนั้นเรากลับไปที่เดิมก็คือ overview นะคะตะกี้เรา add zip code เสร็จแล้ว ยังมีอีกว่ายังเตือนเรื่องของ item specific เพราะฉะนั้นระบบก็เลยพามาที่ active listing สังเกตไหมคะว่าเรา add ไปแล้วแต่ zip code ก็ยังเตือนอยู่งองแงอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องสนใจมากนะคะ แก้แล้วคือแก้ไปนะคะ ปิดทิ้งไปเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่อะที่ระบบพยายามจะหา zip code อะค่ะเป็นเพราะว่าระบบพยายามจะดูว่า item location เราอะอยู่ประเทศไหน ถ้าอยู่อเมริกาก็จะได้ประมวลผล อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเร็วขึ้นหรืออะไรก็ว่าไปนะคะเร็วขึ้นในที่นี้คือ เรื่องของการปรับปรุงข้อมูลนะคะ ไม่ต้องตกใจว่าเป็นเรื่องอะไร อ่ะมาดูบอกว่าอยากให้เราแก้ไขเพิ่ม item spec นะคะ ไหนๆก็เตือนเรามาขนาดนี้และเราก็ไปดูกับเขานิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงช่องนี้นะคะ คือ add item specific นะคะ เตือนเราที่เราลงขายใช่ไหมอ๋อพยายามอยากให้เราลง ย้ำนะคะ ในเรื่องของข้อมูล item specific ที่เราอะกรอกเอาไว้นะคะ อยากจะถามว่าเรากรอกไหวไหมกรอกเพิ่มอีกหน่อย ทีนี้ตรงนี้มันเป็นข้อมูลที่บางครั้งอะเราไม่รู้ละเอียดขนาดนั้นแล้วนะคะ อย่าง ingredient ถามลิตาลิตาproduct ตัวนี้ลิตาไม่รู้ ingredient มากขนาดที่จะบอกนะคะ แล้วมันไม่ได้มี ingredient ที่เป็นตัวที่เขา search หากันอยู่ตอนนี้นะคะ อย่าง active ingredient อย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นตัวที่กำลัง popular ตอนนี้แสดงว่า aloe vera cucumber sandalwood oil แล้วก็ watermelon เป็น ingredient ที่ popular เพราะมัน suggest ขึ้นมา ถ้าเรามี สินค้าที่มีผลิตภัณฑ์พวกนี้เป็นส่วนผสม เราอาจจะลองไปหามาดูได้นะคะ นี่เป็นตัวเหมือนกับคำใบ้เนอะว่าตรงนี้กำลังขายดี Color เราก็ใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ coloring material มันเป็น ครีมบำรุงผิวเนาะ SPF นี่เราก็ไม่มี แต่ถ้าอยากให้กรอกเนี่ย เราก็จะกรอกละว่า SPF 0 นะคะ UVA protection เราก็ไม่มีนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเรากรอกไม่ได้นะคะ SPF เราไม่มีด้วยซ้ำจริงๆคือไม่อยากกรอกเลยนะเนี่ย ค่ะ volume อันนี้เป็นปริมาณสินค้าที่ตะกี้เรากรอกเองไปแล้วนะคะ Don't remind me anymore นี่พอเลย เพราะว่าดิฉันกรอกไม่ได้ ไม่ต้องมา remind แล้วนะคะ จบ ปิ๊ง จบปิ๊งกันตรงนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด save จบปิ๊งจะได้ไม่มา remind เราอีกนะคะ ว่าให้เราใส่ item specific เพิ่ม เพราะบางข้อเราใส่ไม่ได้จริงๆ ตะกี้เรากดปุ่มข้างนี้ไปแล้ว เดี๋ยวจะ test กดปุ่มข้างนี้ให้ดูอีกครั้งนะคะว่า recommended item specific อยากให้เรากรอกเราเข้าไปดูก็ได้ เราเข้าไปดูเพิ่มนิดนึงนะ อ่ะเข้าไปดูเพิ่มซิอยากให้เรากรอกอะไร hair clip casual ทุกอย่างเรากรอกหมดแล้วนะคะ อยากจะให้เรากรอกว่ามีฟีเจอร์อะไรพิเศษนี้ eco friendly LED waterproof และ water resistant ฟีเจอร์เหล่านี้เนี่ยไม่ได้อยู่ใน hair clip ที่เราลงขายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นที่ตกรอกไม่ได้ MPN ก็ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ don't remind me about this recommendation นะคะ เพราะว่าเราได้กรอกทุกอย่างที่กรอกได้ไปแล้วตั้งแต่รอบแรกนะคะ โอเค พอ เรียบร้อยเสร็จเราก็ save ไปเรียบร้อยจบปิ๊ง พอจบปิ๊งไม่รู้จะไปไหนแนะนำก่อนเลยให้กลับไปบ้านที่ Overview นะ Seller Hub Overview มาที่ Overview ค่ะเมนูตะกี้นะคะ Task นะ ต่อมาคือ Sale คือยอดขาย ตอนนี้ลิตายังไม่มียอดขายในช่วง 7 วัน 31 วัน หรือ 90 วันย้อนหลังนะคะ แต่ว่าถ้าดูไปข้างล่างเนี่ยจะพบว่าเคยมียอดขายอยู่ประมาณเป็นรอบปีเลยนะคะ ออเดอร์ค่ะเหมือนกันค่ะ เนื่องจากอันนี้ลิตายังไม่ได้ขายได้ในช่วงวัน 2 วันนี้เนอะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าวิดีโอนี้ อัด คลิปหลังจากที่เพิ่งลงขายไปได้ประมาณ4ชั่วโมงนะคะ4ชั่วโมงเองเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ายังขายไม่ได้นะคะ4ชั่วโมงยังขายไม่ได้ แต่ดูต่อไปค่ะ นี่คือออเดอร์ก็คือถ้ามีออเดอร์แล้วตัวเลขพวกเหล่านี้มันก็จะขึ้นนะคะ awaiting shipment ก็คือว่า ของลูกค้าจ่ายเงินแล้วรอเราส่ง shipping label shipping label เนี่ยเนื่องจากเราเป็นผู้ขายจากต่างประเทศ shipping label ที่อยู่ในระบบของ ebay.com เลยอ่ะเราอ่ะจะยังไม่สั่ง ได้เรา ในระบบของ eBay CPass นะคะหรือไม่ก็ต้องไปเขียนมือเอาเองไปก่อนนะคะ เพราะว่าระบบ print shipping label ที่อยู่ใน ebay.com เนี่ยจะเป็นสำหรับ US seller คือหมายความว่าเขาต้องมีบัญชีกับ USPS นะคะ หรือว่า shipping service provider ใน US เขาถึง บรรทัดต่อมา all open return และ replacement ก็คืออันนี้แปลว่าถ้าเกิดว่ามีใครเปิดเคส มาขอคืน หรือว่าขอเปลี่ยนสินค้านะคะ มันจะขึ้น alert ตรงนี้ Open cancellation หมายความว่ามีเคสที่จะต้องยกเลิกการขายค้างคาอยู่นะคะ Awaiting payment คือรอลูกค้าจ่ายเงิน อันนี้คือถ้าสมมุติว่าเราขายแบบ auction awaiting payment อาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง เนื่องจากว่า ถ้าเกิดว่าคนที่ขาย auction นะคะ บางครั้งลูกค้าเนี่ยรอประมูลหลาย ๆ ชิ้นแล้วจ่ายเงินรวดเดียวนะคะ บางครั้งก็เลยอาจจะเห็นตรงนี้ได้ แต่ว่าถ้าเราขายแบบ buy it now หรือว่า fixed price นะคะ ไม่ว่าจะเป็น fixed price ธรรมดาหรือเป็น variation ตรงเนี้ยมันควรจะจ่ายทันทีนะคะ Orders eligible for combined purchases ก็คืออันนี้ถ้าสมมุติว่า ลูกค้าบางคนค่ะ เขาอาจจะเลือกสินค้าไว้หลาย ๆ อัน แล้วก็อาจจะถามเราว่าเรา ขายรวมกันรวมไปเลยทีเดียวได้ไหมเป็นแพ็คให้เขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะค่อย ๆ ขึ้นมา Shipped and awaiting your feedback หมายความว่าส่งออกไปแล้ว แต่ เรายังไม่ได้ให้ feedback กับ buyer นะคะ Resolution Center อันนี้ก็คือศูนย์การตกลงนะคะ เรียกว่าไงดี ศูนย์ของผู้ซื้อผู้ขายอ่ะศูนย์ที่เอาไว้จัดการเคสจัดการอะไรต่างๆนะคะอันนี้เป็นศูนย์รวมข้อมูลว่างั้นเถอะนะ โอเค อันนี้เล่าให้ฟังแล้วนะเล่าให้ฟังแล้วเล่าให้ฟังแล้วนะคะ อ่ะต่อมาค่ะ มาดูภาคนี้ต่อคือ listing บอกแล้วนะว่า listing คือรายการสินค้า ซึ่งมีตั้งแต่การลง listing ใหม่คือ create listing draft ก็คือเป็นร่างนะคะ ยังไม่ได้ลงขาย active listing อันนี้คือของที่อยู่บน shelf ในร้านเนาะคือขายแล้วนะ ลงขายแล้วลิตามีอยู่ 2 ตัวนะคะ ยังไม่มีใครถามคำถามคือยังไม่มี question with open offers from buyer อันนี้หมายความว่า มี buyer อาจจะขอต่อรองราคามานะคะ อันนี้ลิตายังไม่มีใครต่อรองราคา all auctions ก็คือหมายความว่าอันนี้เป็น listing ที่เป็น auction สมมุติว่าถ้าเราขายแบบ auction ตัวเลขนี้จะขึ้น reserve met ก็คือราคาที่เราตั้งเอาไว้ราคาสงวนสิทธิ์นะคะ สมมุติว่าถ้าเราลงขายแบบ auction ใช่ไหมแล้วสมมุติว่าเรามองว่าของเราราคาแพง สมมุติว่ากิ๊บติดผมอันนั้นอะคู่นั้นอะถ้าลิตาเอาไปลงขายแล้วสมมติว่าลิตาสมมุติเกิดขายแบบ auction แล้วลิตาตั้งใจว่าจะต้องขายให้ได้เกิน 20 ดอลลาร์ ลิตาก็ตั้ง 20 ดอลลาร์เนี่ยเป็น reserve price ถ้าราคาเขาประมูลกันแล้วไปไม่ถึง 20 ดอลลาร์ลิตาไม่ต้องขายแบบนี้ทำได้นะคะ ทีนี้การreserve met ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีคนประมูลกิ๊บติดผมสมมุติที่ขายแบบ auction แล้วขึ้นไปเกิน 20 ดอลลาร์ เช่นประมูลกันไปถึง 30 ปั๊บแปลว่าอันเนี้ยจะขายออกใช่ไหม ก็จะต้องขายแน่ๆ ก็จะได้เตรียมห่อไว้นะ ถ้า auction และ ending today นะก็คือหมายความว่า listing ที่วันนี้จะหมดอายุครบกำหนดนะคะ schedule listing อันนี้ก็คือการตั้งเวลาให้ listing ลงขายนะคะ ถ้าเกิดว่าคนที่ขายเป็น auction เนี่ยสิ่งนี้อาจจะสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดบางทีเนี่ย listing มันไปปิดเอาตอนตี 3ตี 4สมมุติไม่มีใครตื่นขึ้นมาแบบ bid ตอนราคาสุดท้ายเนอะใช่ไหมคะ มันก็จะเสียโอกาสในการแข่งขันราคาตรงนี้ แต่ถ้าสมมุติว่า เราลงขายแบบ buy it now หรือ fixed price เราจะไม่ต้องมานั่งห่วงเรื่องนี้ เพราะว่า listing มันจะต่ออายุอัตโนมัติว่าง่ายๆคือของอ่ะมันอยู่บน shelf ตลอดเวลา unsold ended listing ก็คือ listing ที่ขายไม่ออกนะคะ แล้วก็ปิดลงไปหรือเก็บลงหลังร้านว่างั้นเถอะ ended เนี่ยหรือ ending ก็คือเหมือนกับว่าเก็บของลงจาก shelf นะคะ seller level อันนี้ดูภาพรวมก่อนนะคะ ยังไม่ลง detail seller level เนี่ยก็ใน US นะ สังเกตว่ามันจะมีเรื่องของ region อยู่นะคะ แล้วก็ current one ก็คือตอนนี้เป็น above standard ถ้าเกิดว่าประเมินไปใน If we evaluate you today คือทุกๆวันที่ 20 ค่ะ Seller Level จะมีการประเมินนะคะ ประเมินออกไปข้างหน้าว่ารอบหน้าเนี่ยเราจะ above standard หรือ ETRS หรือเกิดปัญหาต่างๆนานาจนเราจะตก below เพราะว่าเราจะได้มีเวลาในการแก้ไขให้ทันนะคะ defect rate date shipment แล้วก็ tracking upload on time and validated 3 เรื่องนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องแล้วก็ case closed without seller resolution ด้วยนะคะ 3-4 เรื่องตรงนี้นะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ขายเนี่ยสามารถเป็น ETRS หรือ Top Rated Seller ได้นะคะ รายละเอียดไปเจอกันใน คลิปต่อๆไปนะคะ Transaction ก็คือ จำนวนการขายนะคะ ในช่วงรอบ 12 เดือนเนี่ยนิตาขายแค่ 1 ชิ้นนะคะ ก็คือว่าง่ายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนิตาแทบไม่ได้ขายอะไรเลยนะคะ แล้ว 1 ชิ้นเนี้ยราคาขายได้ก็คือ 20.01 นะคะโอเค Traffic เดี๋ยวจะให้ไปดูรายละเอียดในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนี่ยไม่ได้แสดงผลเป็นเพราะว่าข้อมูลมีเยอะมากนะคะ แล้วก็จะไปแสดงผลในหน้าจอเต็ม Feedback ค่ะ อันนี้ก็คือที่ลิตามีมา 182 เนี่ยนานมากแล้วนะคะ โอเค ช่วง 30 วันที่ผ่านมานี้ไม่เกิดอะไรขึ้นกับ feedback ของข้าพเจ้าเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็ เป็นของที่ขายนะคะ Item is yummy ก็รู้กันเลยนะคะว่าต้องขายขนมหรือของกินแน่นอนนะคะ ตามนี้นะคะ มีเรื่องของ feedback for buyer คือเราเป็นผู้ขายเราก็ให้ feedback ผู้ซื้อได้ด้วย feedback ที่เราให้ผู้ซื้อเนี่ยในฐานะผู้ขายให้ผู้ซื้อเนี่ยจะให้ได้แค่ positive นะคะ กับ neutral เท่านั้นนะคะ เราให้ negative เขาไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ผู้ซื้อเขาไม่พอใจเราเขามีสิทธิ์ให้ negative feedback เราแล้วก็ถ้าในเรื่องของ feedback มีคำถามมีข้อสงสัยไม่พอใจอะไรอย่างไร จะต้องคุยกับ eBay Customer Service นะคะ เพราะว่าในส่วนของกรณีพิพาทระหว่างผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยจะต้องเป็น Customer Service เท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ดูข้อมูลทั้งสองด้าน คือทางด้านผู้ซื้อและด้านผู้ขายค่ะ Shortcut อันนี้คือสมมุติว่าปุ่มแบบเร็วๆ เราอยากจะไปทำอะไรกับมันบ้างนะคะ ก็แล้วแต่ action เลยมีทั้ง action ที่เป็นเรื่องของผู้ซื้อและเป็นเรื่องของผู้ขายนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วบัญชีเดียวเนี่ยสามารถใช้ซื้อแล้วก็ใช้ขายได้ด้วยนะคะลิตาก็ซื้อของด้วยบัญชีนี้นั่นแหละ Selling tool ค่ะ subscription ต่างๆนานา อันนี้ก็คือหมายความว่าเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการขายต่างๆนานานะคะ ก็ แล้วแต่ว่าเราอยากจะไป follow ใครนะคะ หรือว่า มีเรื่องของ third party application อะไรบ้าง มีเรื่อง promoted listing นะคะ อยากดูเร็วๆ หรือ time away time away นี่คือคล้ายๆแบบว่า vacation นะคะแบบพักร้านปิดร้านอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี tools ต่างๆให้ดูนะคะ ปกติแล้วเนี่ยก็ ลิตาจะดูหลักๆเนี่ยตรง selling tools เนี่ย ช่วงหลัง จะไม่ได้ไปใช้อะไรกับมันมาก เพราะว่า ในอนาคตการลงขายอะค่ะ เราก็อยากสนับสนุนให้ไปใช้ API หรือใช้โปรแกรมในการลงขายนะคะ แต่ว่าฟีเจอร์ต่างๆ ตรงนี้ที่อยู่ใน Selling Tools เนี่ยก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ไว้มาค่อยๆดูกันได้นะคะ เคยมีคนถามถึงไฟล์ Exchange ค่ะ ว่าใช้งานยังไงอะไรยังไง โดยภาพรวมอยากอธิบายว่ามันเป็นการใช้ไฟล์ Excel ระดับ Advanced นะคะ โหลดข้อมูลเข้าๆออกๆ อัพขึ้นดาวน์โหลดลงจาก eBay ประมาณนั้นนะคะ อยากบอกว่าจริงๆมันก็เหมือนประหยัดเงินดีนะคะ ก็คือว่าใช้แค่ Excel สิ่งที่จะต้องมีก็คือว่าผู้ขายจะต้องมีทักษะ Excel ที่ค่อนข้างสูงมาก แล้วก็จุดอ่อนก็คือว่าถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ category number หรือ policy อะไรบางอย่างเนี่ย แล้วผู้ขายไม่ได้เป็นคนเข้ามานั่งตามดูข้อมูลแล้วไปแก้ สูตรใน Excel เอาเองนั้น ก็จะทำให้ listing เนี่ยอาจจะสะดุดนิดนึงอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่า going forward ก็คือเดินไปข้างหน้านะ อยากให้ใช้ API หรือใช้ third party tools มากกว่านะคะ โอเค ใต้นี้ก็มาพอดีตรงนี้ selling limit เราเคยดูกันแล้วเนอะ ตอนนี้ list ไป 3 item นะคะ ก็เลยยังเหลืออีกเยอะมากค่ะ promotional offer ก็คือที่ที่บอกว่าเรามีสิทธิ์อะไรในเรื่องของการซื้อการขายบ้าง โดยเฉพาะการขาย ตอนนี้คือมีสิทธิ์เรื่องของ 200 insertion fee นะคะ ที่ใช้ไปแค่ 2 เท่านั้น ยังเหลืออีก 198 insertion ที่ยังไม่ได้ใช้นะ มา selling announcement ค่ะ ตรงนี้แหละที่ตะกี้เล่าให้ฟังว่าถ้ามีประกาศอะไรที่สำคัญน่ะ ระบบจะส่งข้อมูลมาให้เห็นนะคะ ก็คือมาอ่านได้จากตรงนี้ รวมไปจนถึง research นะคะ ก็คือวิธีการใช้ Terapeak เพื่อดูข้อมูลว่าจะพัฒนา listing อย่างไรอย่างไรนะคะ ลิตาอยากพาไปดูตรงนี้ค่ะ order ถึงแม้ว่ายังไม่มีออเดอร์ในตอนนี้นะคะ แต่ก็อยากให้รู้ว่าถ้ามีออเดอร์แล้วเข้ามาดูตรงนี้นะ แล้วเราก็จะได้รับการพามาที่ awaiting shipment เป็นทีแรก ถ้ามีออเดอร์มันจะขึ้นมาตรงนี้นะคะ Listing ที่ตะกี้เราดูกันแล้วเนาะเราเคยดูกันไปตั้งแต่ต้นแล้วนะคะเห็นไหมเรื่อง zip code เนี่ยไม่ต้องไปกังวลมันเลย แก้ไปแล้ว ได้แค่ไหนก็ตามตรงนั้นนะคะ บางทีระบบก็ขยันเตือนเราเกินไป เพราะว่าเนื่องจากว่าระยะเวลาที่ eBay ระบบของ eBay เซิร์ฟเวอร์จะลิงก์ข้อมูลเชื่อมกันได้ทั่วโลกอ่ะคือประมาณ 24 ชั่วโมงนะคะ พอตะกี้เราเพิ่งแก้ไป แล้วเราก็กลับมาเจอมันอีก มันก็เลยเหมือนยังไม่ได้แก้ เพราะว่ามันยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงที่มันจะวนนะคะ บางทีก็ขยันเตือนเรามาก ก็วางไว้ก่อนนะคะ ทีนี้มันจะมี setting พวก business policy พวกเรื่องต่างๆ นานานะคะ แล้วก็ listing template ถ้าอยากจะลองทำก็คือลองทำได้นะคะ ตอนนี้อยากไปให้ดู marketing ก่อนค่ะ marketing เนี่ยเป็นที่ที่เราถ้าเกิดว่าเรามีร้านมี store นะคะ เราจะสามารถว่าตกแต่งหรือจัดการหน้าร้านเราได้นิดหน่อยนะคะ อยากให้ดูตรงนี้ค่ะ พวกโปรโมชั่นก็คือโปรโมชั่น Markdown Sale มันอยู่ใต้เมนู Marketing โปรโมชั่นเนี่ยที่เคยเล่าให้ฟังว่า สามารถทำ Promoted Listing หรือทำ Promotion Manager ได้นะคะ ตอนนี้เนื่องจาก listing ของลิตาน่ะยังมีน้อยเนาะ มันก็เลยไม่มีอะไรมาให้ดู แต่ตอนที่ลิตาลงขายจำได้ไหมว่าเราอ่ะมีทำ Promoted Listing เอาไว้ แล้วก็มีคนกดเข้ามาดูตาม Promoted Listing ของเราด้วย อย่างนี้ที่ตะกี้เล่าให้ฟังว่าลงขายไปประมาณ3ชั่วโมง 4 ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วก็อัดคลิปนี้ต่อเลย เนี่ยก็จะเห็นว่าตะกี้ที่ลงขายปั๊บก็มีคนเข้ามาดูอยู่บ้างเห็นไหมมันก็ขึ้นมา promoted listing ตอนเนี้ยตรงนี้คำว่า promoted listing เห็นคำว่า 1 แปลว่ามี listing เดียว ที่โปรโมทอยู่นะคะ active listing ของลิตาน่ะมี 2 ใช่ไหม เนี่ยโปรโมทอยู่ 1 นะคะ ชิ้นที่เป็นกิ๊บติดผมเราไม่ได้โปรโมท อยากรู้กดเข้าไปดูค่ะ ไปดูกันว่าเป็นยังไง พอเข้ามาใน Promote Listing นะคะ ไม่ต้องตกใจตอนแรกเนี่ย ระบบก็จะพยายาม ให้มีไกด์ทัวร์นะ ว่าดูสิมีอะไรให้ดูบ้าง มีตั้งแต่ Metrics นะ Visualize Data Control Campaign แล้วก็มีรายงานการขายก็คือ Sales Report อ่ะสมมุติว่าดูทัวร์กับเขาหน่อยนะคะ ก็คือถ้าอยากจะเข้าใจ performance ก็คือประสิทธิภาพของการทำ promote listing ของเราเนี่ย ให้ดูตรงไหนได้บ้างนะคะ ข้อแรกคือจำนวน impression หมายความว่ามีคน search แล้วติดเรา มากกี่ครั้งนะคะ อันนี้ตอนนี้นะ impression ที่เกิดจาก promote listing มี 3 นะคะ 3 คนที่ search แล้วติดเราเนี่ย ยังไม่ได้คลิกเข้ามา CTR คือ click through rate ถ้าเกิดว่าเราทำการตลาดออนไลน์ หรือว่าทำ advertising ออนไลน์อยู่บ้าง เราจะพอเข้าใจ click through rate ก็คือพอเขาเห็นเราแล้ว เขากดเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือ click through Sale Conversion ก็คือว่าพอเขาสมมุติว่า เข้ามาดูเท่าไหร่เราอยากรู้ความหมายเราดูได้แต่ถ้าก็คือหมายความว่าคลิกเข้ามาแล้วอะซื้อไหมนะคะ average sold ad rate ก็คือว่าเราต้องโปรโมทเท่าไหร่เราถึงจะขายได้เป็นต้นนะคะ ad fee ก็คือค่ายิงโฆษณาที่เราใช้อยู่เท่าไหร่ยังไงบ้าง ลงมาค่ะ Visualize your data to spot trend ถ้าคนที่มี listing เยอะๆเนี่ยมันก็จะเห็นอะไรต่ออะไรเยอะถูกไหมคะ เอาล่ะ นี่อันนี้มันก็เลยมาให้ดูว่ามี promote listing impression กับ organic นะคะ โอเค อันเนี้ย promote listing ดูสิ มีอยู่ 3 เห็นไหม organic มี 5 แสดงว่าคนที่ search ติด listing ของลิตาที่เป็นครีมทาหน้าอันนั้น จริงแล้วเวลาเขากดเข้าไปดู เขาเข้าไปดูอันที่ลิตาไม่ได้โปรโมทด้วยซ้ำจำได้ปะที่มันมีคำว่า sponsored กับคำที่ไม่มีนะคะ เขากดอันที่ไม่มีมากกว่าด้วยซ้ำ Visualize your data to spot trend นะ ก็คือสมมุติว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดเดี๋ยวผ่านไปหลายวันนะ มันก็จะเปลี่ยนไปค่ะ Next กดดูต่อไปค่ะ แคมเปญตรงนี้ก็คือแล้วแต่เลยว่าจะสร้างแคมเปญอะไร อันนี้ก็เลยจะได้เห็นแคมเปญเก่ากันเลยนะทีเดียวนะคะ จะเห็นว่าเป็น 2017 ซะส่วนใหญ่นะ เนี่ยเคยขายนะกล่องนาฬิกา TAG Heuer นะคะ แล้วก็ต่างๆนานานะคะ นะ อันนี้ก็คือแคมเปญเก่านะคะ โอเค ดาวน์โหลด sales report ได้เห็นไหมคะ อยากรู้ว่ายอดขายบน eBay เป็นยังไง เป็น traffic จากการโปรโมทมากน้อยแค่ไหน เรากดดูได้นะ อันนี้ก็คือวิธีนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยากสร้างแคมเปญใหม่ก็สร้างได้ ตอนนี้ถ้าอยากรู้แคมเปญนะคะ สามารถดูได้ว่าดูจาก impression ดูจากคลิกหรือจากเซลล์นะคะ ในช่วงกี่วันกี่วันกี่วันอะไรก็ว่าไปแบบนี้ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ promote listing หมดค่ะ ส่วนใหญ่จะเห็นนะคะว่าจะเป็นแคมเปญตั้งแต่ปี 2017 เอาล่ะ จบจาก promoted listing แล้วนะคะ เราก็ไปดูกันอีกที่ตรงที่เป็นโปรโมชั่นกับ markdown sale ลองกดเข้าไปดูค่ะ แต่กดโปรโมชั่นนะ ทีนี้เราก็จะเห็นว่าระบบบอกว่าถ้าจะใช้โปรโมชั่นจะต้องสมัคร store นะคะ ก็คือต้องมี store subscription ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าการสร้างโปรโมชั่น ถ้าเกิดว่าผู้ขายไม่มี store อาจจะทำให้ผู้ขายเนี่ยสามารถเลิกขายได้กลางคันนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นเนี้ยก็อาจจะเคยมีคนซื้อหรือซื้อไว้ครึ่งๆกลางๆ แล้วก็กลายเป็นไม่ apply แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบอาจจะมองหา commitment อีกนิดนึงจากผู้ขาย ก็เลยบอกว่าถ้าจะใช้โปรโมชั่นที่เป็นแนว markdown ก็คือตัดราคาลดราคาเยอะๆ อะไรอย่างนี้ทำแคมเปญพิเศษเยอะๆนะคะ ขอให้สมัคร store ซะหน่อย โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นไฮไลท์ของ Seller Hub นะคะ ตัวที่ในอนาคตเราจะต้องเจาะลึกกันก็คือ Seller Level นะกับ Service Metrics เนื่องจากตอนนี้ลิตายังไม่มียอดขายลิตาจะไม่มีสถิติเหล่านั้นมาให้ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยไว้จะแชร์เป็น Screenshot นะคะมาจากตัวอย่างต่างๆนะคะที่เราเคยเห็นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมานะ Seller Hub เราได้รู้จักมันแล้ว แล้วก็เมนูต่างๆใน Seller Hub เราได้รู้จักแล้ว